ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีขอการันตีจบที่ 3 ลูกากูวัดคมวาร์ดี้หอกทีเด็ดเลสเตอร์ สิงห์บลูเชลซีเล็งเป้าหมายคว้าอันดับ 3 ของตารางให้ได้กองหน้าใช้โรเมลู ลูกากูรอต้อนรับจิ้งจอกเลสเตอร์ ที่ต้องการรักษาตำแหน่งติดท็อป 10 จนจบซีซั่น เจมี่ วาร์ดี้นำบุกชิงชัยในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคม 2565 ปรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีปะทะเลสเตอร์เวลา 2 นาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 3 สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซี โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือเชลซีพาทีมถล่มลีดส์ยูไนเต็ด 3-0 ในเกมลีกล่าสุดก่อนแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลในนัดชิง FA ครับชวดแชมป์เป็นครั้งที่ 2 ในซีซั่นนี้ ความพร้อมเกมนี้นะทูเคิลซอชวดใช้งานทั้งไค ฮาแวร์ทซ์และติโมแวร์เนอร์ 2 แนวรุกเยอรมันที่มีอาการเจ็บเอ็นหลังหัวเข่ารบกวน รวมไปถึงอันเดรส คริสเตนเซนที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ แถมมีข่าวลือว่าปฏิเสธเล่นนัดชิง FA ครับด้วย ส่วนพวกที่เดี้ยงอยู่ก่อนทั้งคาลัมฮัสสันโอดอยและเบนชิเวลยังชวดเหมือนเดิม การจัดทัพก็น่าจะปรับพวกที่เป็นสำรองในนัดชิงบางราย เช่นเซซ่า อัสปริกตา เอ็นโกโล ก็องเต้ และฮาคิม ซิเยคก็มีลุ้นสลับมาออกสตาร์ทเช่นกัน เลสเตอร์ เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือเลสเตอร์พาทีมถล่มวัตฟอร์ดขาดลอย 5-1 ในเกมล่าสุดเป็นการคว้าชัย 2 นัดติด ความพร้อมเกมนี้นะบีรอตไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม ขาดแต่พวกที่เดี้ยงอยู่ก่อน ทั้งริคาโด เปเรล่า วิลเฟรด เอ็นดีดี และไรอันเบอร์ทราน ส่วนนอมปาลิสเมนดี้ที่ถูกถอดออกตอนพักครึ่งเพราะมีอาการป่วย ต้องรอทดสอบความฟิตสำหรับแคสเปอร์ ชไมเคิลประตูมือหนึ่งที่เป็นแค่สำรองแบบเซอร์ไพรส์ในเกมถล่มแตน ซึ่งคาดว่าได้พักก็จะกลับมาประจำการตามปกติ ขณะที่แกนหลักขาประจำรายอื่นไม่ว่าจะเป็นเวสลีย์ โฟฟาน่า จอห์นนี่ อีแวนส์ เจมส์ แมดดิสัน ยูริ เตเลมอง ฮาวิบาน และเจมี่ วาร์ดี้ยังพร้อมบู๊ตามปกติ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เชลซี 3-4-2-1 เอดูอาร์ เมนดี้ เซซ่า อัสปริกตา เตียโก ซินวา อันโตนิโอ เรดิเกอร์ ริช เจมส์ จอร์จินโญ่ เอ็นโกโล ก็องเต้ มาร์กอส อลอนโซ ฮาคิม ซิเยค เมสัน เมาท์ โรเมลู ลูกากู ผู้จัดการทีมโธมัส ทูเคิล เลสเตอร์ 4-1-4-1 แคสเปอร์ ชไมเคิล ทิโมธี คาสตันเย่ เวสลีย์ โฟฟาน่า จอห์นนี่ อีแวนส์ เจมส์ จัสติน นอมบริส เมนดี้ เจมส์ แมดดิสัน ยูริ เตลมอง เคียร์แนน ดิวบิรี่-ฮอลล์ ฮาวิบานส์ เจมี่ วาร์ดี้ ผู้จัดการทีมแบรนแดน ร็อดเจอร์ ผู้ตัดสินสจวต แอดเวล สถิติเชลซีพบเลสเตอร์ซิตี้ สัปดาห์สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกเชลซีจะเฝ้าบ้าน 2 นัดติดต่อกัน เริ่มด้วยการพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันพฤหัสบดี สถิติการพบกันระหว่างเชลซีและเลสเตอร์ เชลซีและเลสเตอร์พบกันในเกมรองสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน ทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์คว้าชัยได้เพียง1จาก9ครั้งหลังสุดที่ลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยแพ้ไป 5 ครั้ง เชลซีมีโอกาสคว้าชัยแบบเหย้าและเยือนเหนือเลสเตอร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 การเจอกันครั้งที่แล้วที่ King Power Stadium เมื่อเดือนพฤศจิกายน พวกเราบุกชนะ 3-0 โดยได้ประตูจากรูดิเกอร์ กองเต้ และพูลิซิช สถิติทีมเชลซี หลังจากอาร์เซนอลปราชัยต่อนิวคาสเซิลเมื่อคืนวันจันทร์ทำให้เชลซีผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งที่ 19 ไม่มีนักเตะอังกฤษคนใดมีส่วนร่วมกับการทำประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มากกว่าเมสัน เมาท์ 11 ประตู 10 แอสซิสต์เขาเป็นผู้เล่นเชลซีคนแรกที่มีส่วนร่วมโดยตรงเกิน 20 ประตูในรายการนี้ ภายในระยะเวลา 1 ฤดูกาลนับตั้งแต่เอเดนอาซาในซีซั่น 2018 ถึง 2019 16 ประตู 15 แอสซิสต์ เชลซีคว้าชัย1จาก 4 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยเสียไป 10 ประตูใน 4 แมตช์ดังกล่าว 4 จาก 9 ประตูที่อันโตนิโอ โรดิเกอร์ยิงได้ในพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นในเกมกับเลสเตอร์ เขาอาจเป็นนักเตะเชลซีคนแรกที่ยิงได้ 3 นัดติดต่อกันในรายการนี้ยามเผชิญหน้ากับเดอะฟ็อกซ์นับตั้งแต่จิมมี่ฟลอยด์ฮัตเซลเบงทำไว้ในปี 2002 จอร์จินโญ่พยายามเข้าสกัดบอลในลีกให้กับเดอะบลูมากที่สุดในฤดูกาลนี้ที่ 61 ครั้ง ตัวเลขสำคัญ หากได้ลงสนามลอสบาร์ลีย์จะปรากฏตัวเป็นนัดที่ 100 ให้กับสโมสรนับรวมทุกรายการ การลงตัวจริงนัดถัดไปของทั้งเทียโกซินวาและคริสเตียน พูลิซิชจะเป็นนัดที่ 50 ของพวกเขาในพรีเมียร์ลีก หากได้ลงสนามเอดูอาร์เมนดี้จะเป็นนักเตะเชลซีคนแรกที่ลงเล่นครบ 60 นัดในสโมสรและทีมชาติ ในฤดูกาลนี้เมสัน เมาท์ต้องมีส่วนร่วมอีกทั้ง 2 นัดที่เหลือ เพื่อลงเล่นครบ 60 นัดในซีซั่นนี้เช่นกัน สถิติทีมเลสเตอร์ซิตี้มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลแมนซิตี้และเชลซีที่ยิงประตูในเกมเยือนฤดูกาลนี้ได้มากกว่าเลสเตอร์ เลสเตอร์ซัดไป 8 ประตูในการเล่นพรีเมียร์ลีก 2 นัดหลังสุด 3-0 พบนอริช 5-1 พบวัตฟอร์ด กับอีก 2 เกมที่เหลือเลสเตอร์รั้งอันดับ 9 ของพรีเมียร์ลีกโดยมีอยู่ 48 แต้ม ตำแหน่งที่ดีสุดที่พวกเขาจบได้คืออันดับที่ 8 เลสเตอร์เก็บได้ 17 คะแนนจากการเล่นเกมเยือน 18 นัดในพรีเมียร์ลีก ชัยชนะ 4 นัดของพวกเขาเกิดขึ้นที่บ้านของนอริช เบรนท์ฟอร์ด เบิร์นลีย์ และวัตฟอร์ด จิ้งจอกสีน้ำเงินทำคะแนนตกหล่นไป 19 แต้มจากการขึ้นนำไปก่อนในฤดูกาลนี้ การลงตัวจริงต่อเนื่อง 149 นัดของแคสเปอร์ ชไมเคิลในพรีเมียร์ลีกยุติลงที่บ้านของวัตฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถือเป็นสถิติต่อเนื่องยาวนานที่สุดอันดับ 6 ในรายการนี้แดนนี่วอร์ดกลายเป็นผู้รักษาประตูคนแรกนอกจากชไมเคิลที่ได้ออกสตาร์ทเกมลีกให้กับจิ้งจอกสีน้ำเงิน นับตั้งแต่เอลดิน ยาคูโปวิชเมื่อเดือนพฤษภาคม 2018 เลสเตอร์ไม่สามารถคว้าชัยชนะเกมเยือนนัดสุดท้ายในพรีเมียร์ลีก 13 ฤดูกาลหลังสุด นับตั้งแต่ 1996 ถึง 1997 โดยพ่ายแพ้ตลอด 5 ครั้งที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นคือเกมที่พวกเราเฉือน 2-1 เมื่อซีซั่นที่แล้ว เจมส์ แมดดิสันถือเป็นนักเตะคนแรกของเลสเตอร์ที่ยิงได้ 10 ลูกหรือมากกว่า และแอสซิสต์ได้ 10 ลูกหรือมากกว่า ในการแข่งขันฤดูกาลเดียวนับรวมทุกรายการ นับตั้งแต่ริยัดมาเรสทำไว้เมื่อซีซั่น 2017 ถึง 2018 โดยวัย 35 ปีและ 124 วันเจมี่ วาร์ดี้เป็นนักเตะอายุมากสุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยิงได้ 2 ประตู ในการลงสนามติดต่อกันในรายการนี้ ตามหลังเพียงแค่ยูริ จอร์เกฟที่เคยทำไว้กับโบตันเมื่อเดือนพฤษภาคม 2004 ที่ 36 ปี 60 วัน วาร์ดี้ขาดอีกแค่ 2 ประตูในการเป็นผู้เล่นคนแรกที่ยิงได้ 100 ลูกในพรีเมียร์ลีกขณะที่มีอายุเกิน 30 ปี สถิติการคุมทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์พบกับเชลซีชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ 9 โธมัส ทูเคิ่ลผู้จัดการทีมเชลซียืนกรานว่าตนจะยังคุมทีมในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน เชลซีกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยการที่ท็อดด์ โบลี่มหาเศรษฐีชาวอเมริกันจะเข้ามาเทคโอเวอร์ทีม ซึ่งมันก็ทำให้มีกระแสข่าวเรื่องอนาคตของทูเคิลออกมาบ่อยๆตามไปด้วยกุนซือชาวเยอรมันเผยว่าผมไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าเราจะเริ่มต้นกันในสภาพไหนแต่สิ่งที่ผมรับปากได้ก็คือผมจะยังอยู่ที่นี่แน่นอนถ้าผมให้คำสัญญาในเรื่องอะไรได้แล้วนะมันก็คือเรื่องที่ว่าผมจะอยู่ที่นี่ด้วยความกระตือรือร้นอย่างเต็มเปี่ยมและเต็มไปด้วยพลังงานในแง่บวกไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราจะยังทำงานกันเพื่อเชลซีและผมไม่ขอคิดถึงเรื่องแย่ๆเราจะสู้กับทีมอื่นให้ได้ส่วนเรื่องที่ว่าจะทำได้ในระดับไหนมันก็ต้องรอดูกันอีกทีมันมีความเสี่ยงถึงเรื่องที่ว่าความล่าช้าในการเทคโอเวอร์ทีมของท็อดด์ โบลี่และบทลงโทษมันจะส่งผลกระทบกับเราเช่นกัน มันเป็นเรื่องยากมากๆที่หาทางชดเชยความเสียเปรียบที่ว่าได้เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าซิตี้กับลิเวอร์พูลพัฒนาขุมกำลังของเขาได้ไปแล้วและตั้งมาตรฐานขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆในทุกด้าน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ